สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆลูกหนังทุกคน สวัสดีนักลงทุนทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับทีเด็ดฟุตบอลนะครับ ประจำค่ำคืนวันนี้วันที่ 8 สิงหาคม 2564 นะครับ ฟุตบอลเตะกันก็มีหลากหลายโปรแกรมลงสนามให้ได้เลือกคัดสรรกันนะครับ ไม่มากไม่น้อยนะในช่วงเกมกลางสัปดาห์ มีในศึกแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับ เปิดสตาร์ทฤดูกาลมาก็เตะกันต่อเนื่องทีๆเลยนะฮะค่ำคืนวันนี้ในศึกแชมเปี้ยนชิพก็มีทั้งหมด 5 คู่ให้ได้เลือกคัดสรรกันนะครับ 2 ช่วงเวลาตั้งแต่ตี 1:45 แล้วก็ติ่งตี 2 มี 1 คู่ด้วยกันนะครับ ส่วนในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับบอลถ้วยใหญ่ของยุโรปก็เดินทางมาถึงในรอบเพลย์ออฟนะครับก็จะเป็นด่านสุดท้ายในการคัดสรรทีมไปแข่งขันในรอบแบ่งกลุ่มสำหรับฤดูกาลใหม่ที่เปิดฉากขึ้นมานะครับค่ำคืนวันนี้บอลยุโรปเตะกัน 3 คู่ 3 สนามนะครับแต่ว่าพร้อมกันที่เวลาตี 2ตามเวลาประเทศไทยนะครับก็ไล่เรียงตั้งแต่ยังบอยส์นะครับเจอกับเฟเรนซ์วารอซี่นะครับเป็นคู่ที่เราจะหยิบยกขึ้นมาพูดคุยวิเคราะห์ฟันธงกันด้วยนะครับแล้วก็ก่อนหน้านี้คลิปของเราลงไปเป็นที่เรียบร้อยติดตามกันได้นะครับเบนฟิก้าเจอกับ PSV ไฮโอเฟนก็เป็นทีมจากโปรตุเกสเจอกับฮอลแลนด์นะฮะถือว่าน่าสนุกอีกหนึ่งเกมนะครับ ส่วนอีกหนึ่งคู่นะครับมาโมจะเจอกับลูโดโกเลตนะฮะก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่ต้องชิงกันว่าใครจะได้ผ่านเข้าไปเล่นในรอบแบ่งกลุ่มนะครับแต่เรียนอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเกมนัดนี้จะเป็นเกมนัดแรก ของการเล่นทั้ง2ทีมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะยังไม่ได้เปิดเกมหรือว่ายังไม่ได้มีทิศทางว่าจำเป็นต้องชนะหรือว่าต้องยิงกี่ประตูถึงจะผ่านเข้ารอบนะครับเงื่อนไขต่างๆจะเกิดขึ้นในเกมนัดที่2นัดแรกแน่นอนหลายๆทีมยังคงประคองกันก่อนแน่นอนนะฮะ ส่วนคู่ที่เราจะหยิบยกขึ้นมาพูดคุยวิเคราะห์ฟันธงนะครับยังบอยส์ตัวแทนจากลีกของสวิตเซอร์แลนด์จะเจอกับเฟเรนซ์วารอซี่นะครับตัวแทนจากลีกฮังการีด้วยชื่อชั้นคุณภาพนักเตะนะฮะคุณภาพของลีกคุณภาพสโมสรแน่นอนว่ายังบอยส์เป็นต่อนะครับแถมได้เล่นในบ้านด้วยก็ไม่น่าแปลกใจอะไรนะครับที่เรทราคาจะเปิดมาสีหน้าเนี่ยให้ยังบอยเป็นต่อเนี่ย เยอะพอสมควรนะครับน้อยสุดอยู่ที่1ลูกนะฮะตัวดำ 0.7 แล้วก็ไล่เรียงไปตั้งแต่1ลูกควบ1ลูกครึ่งนะ1ลูกครึ่งก็มีแล้วก็เยอะสุดเนี่ยจะอยู่ที่1ลูกครึ่งควบ2เลยทีเดียวนะฮะก็ล่อตาล่อใจอยู่ที่ราคาน้ำที่เป็นตัวแดง 0.62 นะครับตัวแดงก็ถือว่าน่าสนใจนะฮะแต่ถ้า จะได้เต็มเนี่ยต้องยิงถึง3ลูกเลยทีเดียวโอ้โห ส่วนสูงต่ำ over under นะครับก็เปิดมา3เรท3ราคาขออภัย4เรท4ราคาเหมือนเดิมนะครับเช่นเดียวกันกับ เรทการอัตราต่อรองนะครับในส่วนสูงต่ำก็มี4ราคาให้ได้เลือกคัดสรรต่ำสุดอยู่ที่2ลูกควบ2ลูกครึ่งนะครับแล้วก็สูงสุดไล่ไปจนถึง3ลูกเลยนะฮะต้องยิงรวมกัน4ประตูถึงจะรับทรัพย์สำหรับท่านนักสูงทั้งหลายนะฮะ ส่วนในช่วง 45 นาทีแรกนะครับก็ถือว่าน่าสนใจมี3เรทราคาเปิดมาตั้งแต่ปอปอนะฮะครึ่งลูกแล้วก็ครึ่งควบลูกเป็นทางฝั่งยังบอยเป็นต่อทั้งหมดเลยนะครับ สูงต่ำ over under นะครับครึ่งแรก 45 นาทีไม่ต้องลุ้นนานนะครับอยู่ที่ ครึ่งควบลูกนะฮะแล้วก็ราคากลางอยู่ที่1ลูกแล้วก็สูงสุดอยู่ที่1ลูกควบ1ลูกครึ่งนะครับสำหรับสูงต่ำในช่วง 45 นาทีแรกนะครับ ท่านที่ชอบเล่นของสูงนี่อาจจะต้องลุ้นถึง2เม็ดหน่อยนะฮะเพื่อรับทรัพย์แบบเต็มๆย้อนไปดูผลงานกันสักหน่อยแล้วกันนะครับ ยังบอยก็ถือว่าผลงานดีนะครับรอบที่แล้วการเล่นในรอบคัดเลือกของศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับรอบที่3พวกเขาผ่าน CFR Cluj มานะฮะด้วยสกอร์รวมเนี่ย4-2นะครับเกมแรกไปเยือนเสมอ 1-1 แล้วกลับมาเก็บเช็คบิลในบ้านได้3-1ก็ตีตั๋วผ่านเข้ามาในรอบนี้นะครับ ส่วนผลงานล่าสุดนะครับกับการเล่นในบอลถ้วยลีกในประเทศตัวเองก็ศึกสวิตคัพนะครับ บุกไปเอาชนะลิตูมาถึง4-1ก็ถือว่ากำลังอยู่ในช่วงที่มั่นใจนะครับไปดูเฟเรนซ์วารอสสักนิดหนึ่งแล้วกัน นะครับเฟเรนซ์วารอสก็ รอบที่แล้วเนี่ยเฟเรนซ์วารอสผ่านทางด้านของสลาเวียปรากมานะครับเฟเรนซ์วารอสเกมแรก เปิดบ้านชนะสลาเวียปราก 2-0 แต่การไปเยือนสลาเวียปรากในเกม2แพ้0-1นะครับก็ยังเพียงพอที่จะผ่านเข้ารอบเพราะว่าเกมแรกเนี่ยตุนมาได้ถึง2สกอร์ยังถือว่าโชคดีนะครับ ส่วนผลงานล่าสุดนะครับในลีกพวกเขาก็เปิดบ้านถล่มเมโซโคเวสไป4-1นะครับ สุดท้ายเกมคู่นี้นะผมยังดูว่าทางฝั่งเจ้าถิ่นยังบอยค่อนข้างจะ ดูภาษีดีกว่าแล้วก็ขุมกำลังอะไรต่างๆเหนือกว่าเยอะนะครับประสบการณ์ในรายการนี้นะที่เคยผ่านไปเล่นในรอบแบ่งกลุ่มมาแล้วด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการเล่นในบ้านนัดแรกมองว่าพวกเขาจะต้องเน้นเต็มที่แล้วยิงเยอะได้ต้องเอาไว้ก่อนนะครับเพื่อตุนก่อนที่เกมนัดที่2จะต้องออกไปเล่นเป็นทีมเยือนนะครับ ชี้ชัดไปที่ยังบอยส์จะเป็นทีเด็ดประจำค่ำคืนวันนี้ครับ อย่าลืมนะครับทุกการลงทุนมีความเสี่ยง คิดจะเสี่ยงต้องเสี่ยงอย่างมีสติ ชอบก็จัดขัดใจก็สวนไปตามระเบียบเหมือนเช่นเดิมนะครับ แล้วกลับมาพบกับทีเด็ดฟุตบอลได้ใหม่ในคลิปถัดไปค่ำคืนวันนี้โชคดีรับทรัพย์กันทุกท่าน สวัสดีครับ